ใครที่ใช้ DJI OSMO Pocket สาม แล้วยังใช้ตัวต่อที่เขาให้มาแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันโยกได้อันตรายนะของผมเนี่ยเสียไปอันนึงแล้วใช้งานมาไม่ถึงปีนี่ตัวที่สองแล้วนะเป็นตัวจับ Osmo Pocket สาม แล้วตัวเขาเองเนี่ยยังสามารถที่จะระบายความร้อนได้เราแค่กดเลื่อนสีแดงลงตรงนี้ปุ๊บฝาเขาก็จะเปิดออกนะด้านในเขาจะมีบุยางนิ่มๆคล้ายๆโฟมด้านในนะไม่ต้องกลัวเป็นรอยนะทุกคนใส่เข้าไปได้เลยอ่ะนี่ใส่เข้าไปแล้วล็อกปุ่มเปิดล็อก stick ตรงนี้มันจะตรงการใช้งานได้หมดเลยนะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาพอกดไปปุ๊บเขาจะล็อกให้เราอัตโนมัติเลยเวลาจะปลดล็อกก็ให้เลื่อนปุ่มสีแดงตรงนี้ลง ปุ๊บแบบนี้ flip จอหมุนจอได้ตามปกติเลยด้านหลังเนี่ยเขายังมีขายึดแบบ action cam มาให้เราด้วยนะนี่เราแค่เลื่อนออกมาแบบนี้ขาจับกล้องของ DJI ที่เป็นแบบ Quick Lock แบบนี้นะเราก็แค่กดเข้าไป ปั๊วแบบนี้เลยทุกคนปรับระดับเอนขึ้นเอนลงได้หมดเลยแข็งแรงเลยแบบนี้มันไม่ต้องไปยุ่งกับ ยู เอส บี ด้านใต้ตรงนี้นะจับด้านข้างตรงนี้ก็ได้มันก็จะเป็นทรงนี้กลับมาด้านขวาก็ได้เห็นไหมใส่ล็อกตรงด้านหน้าตรงนี้นี่คือมันจับได้สี่ด้านอ่ะด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาและใครที่มีขาตั้งกล้องแบบนี้ที่เขามีหัวสกรูหนึ่งทับสี่มาให้นะเขาก็มีมาให้เหมือนกันเราเอาใส่เข้าไปแล้วก็หมุนล็อกไปเลยเชื่อมต่อกับขาตั้งกล้องแบบไหนก็ได้ตัวป้องกันหน้าจอกับป้องกัน gimbal มาให้นะประกบหน้าจอเข้าไปแล้วก็กดล็อก ตอนที่เราชาร์จแบตเตอรี่คือเราจะสามารถมองเห็นหน้าจอด้านในได้อย่างชัดเจนแบบนี้เลยพิกัดผมทิ้งไว้ให้ตรงนี้ไปกดดูกันได้เลยครับ